สวัสดีครับชาว Detective Code M ทุกท่าน วันนี้ผมมีคดีที่จะทำให้คุณต้องมองเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าของคุณ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกคนเคยสงสัยไหมครับ ว่าเสื้อผ้าที่เราใส่กันอยู่ทุกวันเนี่ย นอกจากจะปกปิดร่างกายแล้ว มันซ่อนอะไรเอาไว้ได้บ้าง เสื้อผ้าบางตัวบอกเล่าเรื่องราวของคนคนหนึ่งได้ทั้งชีวิต และบางครั้งมันก็เล่าเรื่องราวของความตายได้ด้วยเช่นกัน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Detective Code M ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งการสืบสวนสอบสวนที่ทุกอย่างมีรหัสลับให้ถอด และวันนี้เราจะมาถอดรหัสจากเสื้อตัวสุดท้ายของเหยื่อในคดีฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญ ไปลุยกันเลยครับ คดีนี้เริ่มต้นขึ้นจากการพบศพของคุณวรัญยู นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงวัย สามสิบ ปีในห้องทำงานส่วนตัวของเขา สภาพศพไม่มีร่องรอยการต่อสู้ที่ชัดเจน ไม่มีบาดแผลฉกรรจ์มีเพียงรอยฟกช้ำจางๆที่ลำคอ แต่สิ่งที่ทำให้ทีมสืบสวนต้องฉงน ก็คือเสื้อเชิ้ตที่เขาสวมใส่ มันเป็นเสื้อเชิ้ตผ้าไหมราคาแพงที่ดูใหม่เอี่ยม แต่กลับมีรอยขาดเล็กๆ ที่แขนเสื้อด้านซ้าย รอยขาดนั้นเล็กมากจนแทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า และมันดูเหมือนไม่ได้เกิดจากการต่อสู้ นักสืบธนากร หัวหน้าทีมสืบสวนผู้มากประสบการณ์ สั่งให้ส่งเสื้อตัวนี้ไปที่ห้องแลบนิติเวชทันที เพราะเขารู้ดีว่าบางครั้งเบาะแสที่สำคัญที่สุดก็ซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่เล็กที่สุดนี่แหละครับ ผลจากห้องแลบทำให้ทีมสืบสวนต้องแปลกใจ คุณหมอพิมพ์ นักนิติเวชสาวอัจฉริยะ ยืนยันว่ารอยขาดบนแขนเสื้อนั้นเกิดจากปลายเข็มที่ถูกใช้ในการเย็บปักถักร้อย และที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น ภายในรอยขาดนั้นมีเส้นใยขนาดเล็กมากๆ ที่ไม่ใช่เส้นใยจากเสื้อผ้าของเหยื่อ เส้นใยนั้นมีคุณสมบัติที่น่าสนใจมาก มันเป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่มีความเงาคล้ายโลหะ แต่กลับมีความนุ่มเหมือนเส้นไหม คุณหมอพิมพ์บอกว่าเธอไม่เคยเห็นเส้นใยแบบนี้มาก่อนในคดีไหนๆ นักสืบธนากรเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว ถ้าไม่มีการต่อสู้ แล้วใครเป็นคนทำร้ายคุณวรัญยู และทำไมร่องรอยเดียวที่พบคือรอยจากเข็มเย็บผ้า นักสืบธนากรเริ่มตั้งสมมุติฐาน เขาสงสัยว่าเส้นใยปริศนานี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญ เขาตั้งทีมออกสืบสวนตามร้านตัดเสื้อและร้านขายผ้าทั่วกรุงเทพ แต่ก็ไม่พบเส้นใยที่มีลักษณะคล้ายกันเลย จนกระทั่งหนึ่งในลูกทีมของเขา ได้ไปเจอร้านปักผ้าโบราณเล็กๆ แห่งหนึ่งในย่านเมืองเก่า ร้านนี้บริหารโดยคุณยายอรชร ผู้เชี่ยวชาญด้านการปักผ้าแบบโบราณ เมื่อคุณยายอรชรเห็นตัวอย่างเส้นใย เธอถึงกับเบิกตากว้าง เธอจำได้ทันทีว่ามันคือไหมเงินทอ ซึ่งเป็นเส้นไหมสังเคราะห์ที่ใช้สำหรับงานปักผ้าชั้นสูงเท่านั้น และหายากมากในปัจจุบัน คุณยายบอกว่ามีเพียงไม่กี่ร้านในประเทศที่ยังใช้ไหมชนิดนี้ และหนึ่งในนั้นคือโรงงานสิ่งทอของคุณหญิงวิภา อดีตนักธุรกิจสิ่งทอชื่อดังที่ผันตัวไปเป็นนักสะสมงานศิลปะ นักสืบธนากรนำกำลังเข้าตรวจสอบโรงงานสิ่งทอของคุณหญิงวิภา คุณหญิงวิภาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และพาชมโรงงานด้วยตัวเอง ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ จนกระทั่งนักสืบธนากรสังเกตเห็นว่าที่ข้อมือของคุณหญิงมีรอยแดงจางๆ และเมื่อเขามองไปที่เสื้อเชิ้ตที่คุณหญิงสวมอยู่ เขาก็ต้องตกใจ มันเป็นเสื้อเชิ้ตที่ทำจากผ้าไหมเนื้อดี เช่นเดียวกับเสื้อของเหยื่อ แต่ที่น่าสังเกตคือที่ปลายแขนเสื้อข้างหนึ่งมีรอยปักไหมเงินทอที่สวยงาม นักสืบธนากรถามคุณหญิงว่ารอยปักนั้นทำขึ้นมานานหรือยัง คุณหญิงตอบด้วยรอยยิ้มย่า เธอเพิ่งปักเสร็จเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง และนั่นทำให้บางอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นในความคิดของนักสืบธนากร นักสืบธนากรเริ่มสืบประวัติของคุณหญิงวิภาและคุณวรัญญู พบว่าทั้งสองเคยเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกันเมื่อหลายปีก่อน แต่การร่วมทุนล้มเหลว และคุณวรัญญูกลายเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์จากความล้มเหลวนั้น ทำให้คุณหญิงวิภามีความแค้นฝังใจ นักสืบธนากรได้ขออนุญาตคุณหญิงวิภาเพื่อนำกรรไกรและเข็มเย็บผ้าของคุณหญิงไปตรวจสอบ คุณหญิงวิภายอมให้ตรวจสอบแต่โดยดี แต่ในระหว่างนั้น นักสืบธนากรก็เหลือบไปเห็นปลอกนิ้วที่ทำจากทองเหลือง ซึ่งมีลักษณะแปลกกว่าปลอกนิ้วทั่วไป ปลายของมันแหลมและยาวกว่าปกติ คุณหญิงวิภาสังเกตเห็นว่านักสืบสนใจปลอกนิ้วอันนี้ จึงรีบเก็บมันลงไปในลิ้นชัก และนี่คือจุดเริ่มต้นของชัยชนะอันจอมปลอมที่กำลังจะเกิดขึ้น ผลการตรวจจากห้องแลบทำให้ทีมสืบสวนต้องอึ้ง เส้นใยไหมเงินทอที่พบบนเสื้อของเหยื่อไม่ตรงกับเส้นใยที่พบในโรงงานของคุณหญิงวิภา และผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงใดๆ ดูเหมือนว่าคุณหญิงวิภาจะพ้นผิด นักสืบธนากรรู้สึกหงุดหงิดอย่างมาก เขาแน่ใจว่าคุณหญิงวิภาคือคนร้าย แต่ไม่มีหลักฐานใดๆที่จะเอาผิดเธอได้เลย คุณหญิงวิภาได้รับชัยชนะไปอย่างสมบูรณ์แบบหรือเปล่า ในขณะที่ทุกคนกำลังถอดใจ นักสืบธนากรกลับไม่ยอมแพ้ เขากลับไปที่ห้องทำงานของเหยื่ออีกครั้ง และใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อพยายามหาเบาะแสที่เขาอาจจะมองข้ามไป ท่ามกลางความมืดมิดและเงียบสงัด เขาก็เหลือบไปเห็นบางอย่าง ในกรอบรูปครอบครัวเก่าๆ ที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานของเหยื่อนักสืบ ธนากร เห็นภาพ คุณวรัญยูในวัยเด็ก เขาไม่ได้มองที่ใบหน้าของเด็กชาย แต่เขาจ้องไปที่เสื้อ ที่เด็กชายสวมใส่ มันเป็นเสื้อเชิ้ตที่แม่ของเขาปักให้ ซึ่งมีลวดลายดอกไม้ที่ประณีตงดงาม และแล้วความจริงก็เหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจนักสืบธนากร เขานึกขึ้นได้ว่า ปลอกนิ้วทองเหลืองที่คุณหญิงวิภาใช้ มันคือปลอกนิ้วช่างเย็บที่มีปลายแหลมคล้ายเข็ม ใช้สำหรับงานปักผ้าแบบโบราณ และคุณหญิงวิภาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปักผ้า แต่เสื้อของเหยื่อไม่ได้มีรอยปัก มันมีแค่รอยขาดเล็กๆ นักสืบธนากรนึกถึงสิ่งที่หมอพิมพ์บอก รอยขาดนั้นเกิดจากปลายเข็ม ไม่ใช่การเย็บ และแล้วแผนทั้งหมดก็เริ่มชัดเจนขึ้น มันคือการปักความตายลงบนเสื้อของเหยื่อ ไม่ใช่การเย็บ นักสืบธนากรกลับไปหาคุณหมอพิมพ์อีกครั้ง และถามเธอว่าถ้าใช้ปลายเข็มที่แหลมแทงเข้าไปในผ้าไหมหลาย ๆ ครั้ง จะเกิดอะไรขึ้น คุณหมอพิมพ์ตอบว่ามันจะทำให้เกิดรอยขาดเล็ก ๆ ที่ดูเหมือนรอยขาดจากของมีคมทั่วไป แต่ถ้ามองใกล้ ๆ จะเห็นว่าใยผ้าถูกฉีกขาดเป็นระเบียบ คล้ายกับรอยปัก นั่นหมายความว่าคุณหญิงวิภาไม่ได้ใช้เข็มเย็บเพื่อทำร้ายเหยื่อ แต่เธอใช้ปลอกนิ้วช่างเย็บที่มีปลายแหลมนั้น แทงไปที่ลำคอของเหยื่อ รอยฟกช้ำจางๆ ที่พบก็คือรอยที่เกิดจากการแทงซ้ำๆ จนเส้นใยผ้าเข้าไปในผิวหนังของเหยื่อ และรอยขาดบนเสื้อคือร่องรอยของการก่อเหตุ ส่วนเส้นใยไหมเงินทอที่พบในรอยขาดก็เป็นเส้นใยที่ติดมาจากปลอกนิ้วของเธอตอนลงมือ เมื่อนักสืบธนากรนำหลักฐานทั้งหมดไปเผชิญหน้ากับคุณหญิงวิภา เธอถึงกับหน้าซีดเผือดและยอมรับสารภาพในที่สุด เพราะเธอไม่เคยคิดเลยว่า เสื้อตัวสุดท้ายของเหยื่อจะกลายเป็นพยานปากเอกที่สำคัญที่สุดในการมัดตัวเธอ ในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผย คดีได้รับการคลี่คลาย แต่เรื่องราวของเสื้อตัวสุดท้าย ยังคงเป็นบทเรียนให้เราทุกคนว่าทุกสิ่งรอบตัวเรา แม้แต่เสื้อผ้าที่เราสวมใส่ ก็สามารถซ่อนความลับอันดำมืด และบอกเล่าเรื่องราวที่ไม่คาดฝันได้สำหรับผมแล้ว การได้นำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่การสืบหาคนร้าย แต่เป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งต่างๆ ที่เรามองข้ามไป ผมอยากให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ของเราทุกคน เป็นชุมชนของคนรักการสืบสวน ที่ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มาแบ่งปันเรื่องราว และได้ไขปริศนาไปพร้อมๆกัน ถ้าคุณชอบการไขคดีและเรื่องราวแนวนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe กด like และแชร์ คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Detective Code M ของเรานะครับ รอติดตามตอนต่อไปเร็วๆนี้